สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับชิงชิงคริษฐานะคะ ซึ่งวันนี้ชิงชิงอยู่ที่งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วชิงก็มาเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ ปีนี้ก็ยังคึกคักอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ มีของรางวัล มีบูธนะคะ มีร้านอาหาร แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเพียบเลย ซึ่งชิงจะไปบูธไหนบ้างนะคะ ไปรอชมกันค่ะ และบูธแรกนะคะที่ชิงมานะคะก็คือมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะ ซึ่งเราก็มีกิจกรรมต่างๆข้างในเยอะเลยค่ะไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะชิงก็กำลังจะไปขึ้นเวทีนะคะ ไปพูดคุยกับคนที่มาเดินงานกาชาดนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะชิงชิงนะคะมาจากช่องเจ็ด เอช ดี ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ เราสามารถเอ่อ เข้ามามูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะ ตอนนี้นะคะชิงก็อยู่หน้าตักไข่ให้โชคแล้ว ชิงจะได้รางวัลอะไรมาลุ้นกันไป รางวัลใหญ่เท่านั้น F F F เหมาะกับคนซุ่มซ่ามอย่างเราสุดๆ ปีนี้คนเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าอากาศแบบกำลังดีนะคะ ไม่ร้อน เพราะว่าวันนี้จริงๆฝนเพิ่งตก ก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆชิลๆเหมาะกับการแบบมาเดินมาชมมาเล่น ตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกบูธหนึ่งนะคะนั่นก็คือบูธองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ ข้างในเขามีการสอยดาวกัน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสอยดาวกันด้วยค่ะ ตามไปเลยค่ะ คนเยอะจริง คนเยอะมาก ของรางวัลก็เยอะเหมือนกันนะคะ ต้องได้สักรางวัลแล้วแหละ เอาสีอะไรดีคุณผู้ชม ได้ของกลับบ้านแล้วค่ะ ไปกันต่อ และตอนนี้นะคะเราอยู่บูธที่สามแล้วค่ะนั่นก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะซึ่งข้างหลังของชิงนะคะตอนนี้มีคนเยอะมากไม่แพ้บูธอื่นเลยนะคะก็จะมีการตักไข่ไดโนเสาร์ค่ะซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นของที่ชิงไปเล่นกิจกรรมเราได้มานะคะ นอกจากสามบูธที่ชิงไปเนี่ยก็ยังมีอีกหลายบูธเลยนะคะ ให้แบบไปร่วมเล่นเกมนะคะ ใครที่อยากมางานกาชาดนะคะ ก็มาได้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาค่ะ ที่สวนลุมพินีนะคะ ก็มากันเยอะๆค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ